9 พีพีแอนสิเรียมนำทีมบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์ตาม Follow เทคิวทองพร้อมลุยเปิดกล้องเพื่อลงจอสั่นประสาท 26 กันยายนนี้ บริษัท Passion in Motion Entertainment จำกัด โดยคุณธัญลักษณ์ตระการศิลวัฒน์และคุณชาติชายศรีบุญเรือง ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์และราเมศเรืองปทุม ผู้กำกับ นำทัพนักแสดงอาทิคู่จิ้น เก้านพเก้าเดชาพัฒนาคุณ พีพีปุณปรีดีคุ้มพร้อม รอดสวัสดนักแสดงฝีมือเก๋าแอนซีเรียมภักดีดำรง เก่งชาติชายงามสัน คู่แฝดยูทูบเบอร์นักทีมโป้งชูพัฒน์ปัญชัดพงษ์หานหฤหัน อเล็กซานดามาเต้ แจ็คไอเฟล ปีเตอร์โฟดิฟาย และอริสาตการสินวัฒน์พร้อมด้วยคุณไอชิตาปรีชาว่องไวกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทไลท์บิยอนจำกัด คุณพิษนิตาภัทรสินสุนทร ผู้ช่วยผู้อำนวยการสร้าง และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คุณปริศนากรัมพินิษคุณพิรวรรณภัทรสินสุนทร และทีมงานภาพยนตร์ มาร่วมทำพิธีบวงสรวงเปิดกองภาพยนตร์สยองขวัญสั่นประสาทเรื่องใหม่ ตาม Follow วันก่อนณศาลพระแม่ธรณีบีบมวยผม ถนนราชดำเนินค่ะ
พูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องตามเป็นยังไงบ้างคะ
คือภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีแรงบันดาลใจจากความเชื่อในเรื่องของ ที่ตัวเองสงสัยก่อนนะครับว่าทำไมเวลาเราทำบุญ เราต้องอธิษฐานกรวดน้ำว่าขออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร บิดามารดาเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราสงสัยว่าคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแสดงว่ามีบทบาทในชีวิตของเราเยอะขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรใน part ของความรักนะครับซึ่ง detail บางอย่างผมอาจจะเปิดเผยไม่ได้แต่พูดคร่าวๆว่าคนที่สร้างปมให้เกิดเรื่องนี้ก็คือพี่แอนสิเรียมซึ่งเป็นแม่นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ต้องคลายปมได้ทั้งหมดคือพี่เก่งที่เป็นพ่อนะครับแล้วก็วิบากกรรมระหว่างพระเอกกับนางเอกเกิดขึ้นจากการกระทำ ของแม่ที่ทำให้ต้องเกิดการสูญเสียในเรื่องของความรักนะครับแล้วเรื่องนี้มันจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่มีทั้งความหลอนแล้วก็ทำให้คนดูรู้สึกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันจะเปิดเผยไม่ได้เพราะมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในตลอดทั้งเรื่องในของเรื่องราวพวกนี้นะครับโดยภาพรวมๆก็เป็นวิบากกรรมในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่จองเวรจองกรรม ระหว่างพระเอกนางเอกให้เกิดเวรกรรมที่เขาไม่ประสบความรักขึ้นนะครับทุกอย่างมันจะเปิดเผยในตอนหลังของภาพยนตร์นะครับประมาณนี้ครับ
พูดถึงพระเอกนางเอกบ้างค่ะประกบคู่กันอีกแล้วในเรื่องนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ดีใจใช่ไหม
<laughs> ดีใจค่ะดีใจก็ รู้สึกว่าน่าจะทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะว่าพอคุ้นเคยพอเคยทำงานด้วยกันมาก่อนมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ
ก้าวละคะ
ครับดีใจครับดีใจครับเพราะตอนแรกที่ทางพี่ๆทีมงานเขาติดต่อมาเห็นบอกว่าพอเล่นกับคู่กับน้องพีพีนี่ก็รีบตอบตกลงเลยครับ ก็ถือว่าจะเป็นการทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ น่าจะเป็นการทำงานที่สนุกสนานแน่นอน
พูดถึงต้นแต่เป็นหนังผีนะเรื่องนี้
สนุกสนาน
สนุกสนาน
หมายถึงใน part การทำงานนะฮะมันแบบว่ามัน
อ่
ใน part ของคุณ
สนุก
คุณแม่เขาเป็นคุณแม่คุณพ่อที่เป็นว่า
แม่คุณพ่อใครขยับมาตรงกลางขยับมาตรงกลางครับผม
จุดเริ่มต้นของเรื่องอ่ะ
พี่แอน
ก็ ดีค่ะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเราเป็นสาเหตุทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆแล้วก็ในเรื่องเนี้ยสิ่งหนึ่งที่รู้มากๆเลยคือว่ารักลูกมาก แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องๆน้องพีพีซึ่งเราก็เคยเห็นน้อง ในผลงานต่างๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับคือแอนไม่ได้เล่นภาพยนตร์เล่นหนังมานานมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วอันนี้เป็นหนังที่ แอนไม่ค่อยได้รับไม่เคยดีกว่าไม่เคยได้รับบทบาทประมาณนี้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าพอเราอ่านแล้วเราโหมันเป็นอะไรที่จริงเหมือนกันเพราะเราก็เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะแล้วมันพอได้เล่นกับพี่เก่งซึ่งแบบไม่ได้เล่นนานมาพี่เลยค่ะเรียกทุกคนพี่หมดเลย <laughs> เราก็รู้สึกว่ามันคือเป็นนักแสดงคุณภาพอะค่ะแล้วก็เป็น พี่ออยก็เป็นผู้กำกับที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอพี่แอนอ่านบทแล้วความเข้มข้นมันเป็นยังไงบ้างมันแบบ
คือความเข้มข้นเนี่ยพี่ต้องพกยาดมเลยอะ
เขาใช้งานเราหนักหรือว่ายังไง
มันเข้มข้นมากเดี๋ยวพี่จะเป็นลมนะคะ
ทำไมเขาใช้งานเราหนักหรือว่ายังไงหรือว่ามัน
ยังไม่เริ่มเลยค่ะแต่ว่าเราเต็มที่ค่ะเราเป็นคนชอบอะไรที่มันตื่นเต้นคือพอได้อ่านบทได้รู้ว่าทีมงานนักแสดงเป็นใครบ้างอย่างเงี้ยพอเรามีความรู้สึกว่าตื่นเต้นเราอยากทำงานน่ะมันทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้เต็มที่ค่ะ
แล้วในส่วนของพี่
อย่างเรื่องความหลอนล่ะคะพี่แอนแบบเราต้องมีแบบเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ไหมแบบเรามีกลัวหรือเปล่าคะ
โอ้โฮ เอาจริงๆเปล่าคะจริงๆแล้วเป็นคนกลัวผี <laughs> ก็กลัวแต่ว่าในความหลอนเนี่ยแอนว่า เราเวลาเราดูหนังที่มันตื่นเต้นระทึกขวัญอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากดูอะค่ะ แล้วบางทีเราดูหลายรอบดู2รอบ3รอบอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เรื่องนี้ก็เหมือนกันก็ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามก็อยากให้ดูแล้วดูอีก <laughs>
พี่เก่งนะ
ค่ะ
พี่เก่งคุณพ่อ
คะ เป็นคุณพ่อ
ห่างหายไปนานคุณพ่อ
พ่อล่ำมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
เอา
<laughs> ครับ
เป็นไงบ้างกับบทบาท
ก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องแก้ข่าวก่อนผมมาเป็นน้องพี่แอน ผมเล่นพระเอกเรื่องแรกก็เล่นกับพี่แอนนะครับ
ตรงนี้คือยอมกันไม่ได้
<laughs> ตั้งนานแล้ว
ยอมกันไม่ได้เรื่องอายุ
แต่โอเคเรามาเล่นกับรุ่นใหม่ generation นะครับ เรื่องการทำงานคงไม่ต้องห่วงนะครับ เราได้พี่ออส มากำกับนะครับ แล้วก็เรื่องของบทอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่ออสบอกไปแล้วว่าเราอาจจะยังไม่ได้บอกตอนนี้พูดง่ายๆต้องเสียตังค์ไปดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยพอดีก็โชคดีที่ได้ ได้รับบทมาเล่นนะครับพอดีก็ถือว่าเป็นปีมงคลที่ผมก็ได้เพิ่งลาสิกขาไปบวชด้วยแล้วออกมาได้รับเป็นบทเป็นพระแล้วก็ได้มาเล่นเป็นคุณพ่อ ในเจนของลูกนะครับแล้วก็ใช้ เขาเรียกอะไรใช้ประสบการณ์จริงในการ ได้มาทำงานด้วยนะครับเรื่องตรงนี้ในส่วนของเป็นพระ ที่มาคลี่คลายปัญหาหรือสิ่งที่พี่แอนสร้างไว้ <laughs> นะอันนี้เราก็ยังอย่างที่บอกนะครับมันอยู่ในเนื้อของหนังนะครับแต่ก็ด้วยธรรมะด้วยอะไรต่างๆนะครับจะมาเป็นการสอนด้วยอะไรนะครับ
ครับฝากผู้จัดครับผม ผู้จัด อ่ะ เรื่องนี้มีความน่าสนใจยังไงทำไมเราถึงหยิบมาทำเป็นภาพยนตร์ครับผม
จริงๆแล้วก็ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นหนังผีนะคะแต่ว่าพอแบบว่า พี่ออสเอาบทมาให้อ่านดูก็รู้สึกชอบค่ะ
มันชอบตรงไหนครับผมที่พอเราอ่านแล้วมัน
ชอบความที่มันมีแบบเชื่อในเรื่องเวรกรรมแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรแบบติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อคาดหวังไหมครับ
ซึ่งเป็นคนที่เชื่ออยู่แล้วค่ะ
คาดหวังว่าคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างครับผม
อืเชื่อว่าจะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปค่ะ
อย่างใน part นักแสดงเป็นยังไงบ้างครับพอเห็น line up แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ชอบค่ะถูกใจเลยค่ะถูกใจทุกคนค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกคนค่ะ
อ๋อยินดีเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีโปรเจกต์ต่อไปอีกไหมคะ
มีค่ะมีค่ะแต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะ ต้องรอติดตามต่อไปค่ะ
ฝากหน่อยค่ะฝากติดตามเรื่อง Follow หน่อย
ค่ะคือแม้ว่าทางบริษัท Passion Emotion นะคะจะเป็นบริษัทใหม่นะคะในการทำผลิตภาพยนตร์นะคะแต่ก็มีความตั้งใจมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมทางผู้กำกับทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมทุกคนนะคะเราตั้งใจมากเลยค่ะในการที่จะ ผลิตภาพยนตร์เรื่องเนี้ยอยากให้ทุกคนแบบเข้ามาดูว่า เรื่องเนี้ยมีความสนุกยังไงหลอนยังไงแล้วก็ ความเชื่อในเรื่องเจ้ากรรมนายเวรน่ะค่ะมันส่งผลกระทบในชีวิตประจำวันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เชื่อในเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ให้พระนางฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่กับความหลอนครั้งนี้
ค่ะ ได้ดูเมื่อไหร่เหรอคะ
ค่ะ
ได้ดูเมื่อไหร่คะพี่ออส
อะไรนะ
ภาพยนตร์ได้ดูเมื่อไหร่
อ๋อวันที่26กันยาครับ
ค่ะ 26 กันยาปีนี้
ปีนี้นะครับแน่นอนครับผม ครับ
ค่ะ ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูแล้วก็พี่ก้าวด้วยนะคะ
ผมด้วยฮะ
เป็นการเล่นภาพยนตร์ด้วยกันครั้งแรก แล้วก็เป็นการเล่นหนังผีครั้งแรกเหมือนกัน ก็ เชื่อว่าจะพาทุกคนไปหลอนในโรงได้เหมือนกันค่ะ ก็ฝากติดตาม Follow ด้วยนะคะตามค่ะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากคู่แฝดหนูหน่อยนะคู่แฝดมา
อ่า
คู่แฝดต้องมาฝากหน่อยเร็ว
ฝากคู่แฝด
นี่
ครับ
คู่แฝดอุ้ยคนไหนปั้นคนไหนต้องจับแม่ต้องจับก่อน
แยกด้วยกันจับ
โอ๊ยแฝดสามไม่เอาพ่อไม่เอาพ่อไม่เอาคู่แฝดของแม่เลยสองคน
ครับ
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็อันนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของโป้งปั้นเหมือนกันนะครับ ก็พลิกบทบาทจากเป็นยูทูบเบอร์เฉยๆมาเล่นหนังก็ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมเรื่องนี้เขาบอกว่าสยองแน่นอนฮะ
ขอฝากน้องอเล็กซ์หน่อยค่ะ
น้องอเล็กซ์
ขอน้องอเล็กซ์หน่อย
น้องอเล็ก
ค่ะอเล็กซ์
ก็อยากฝากภาพยนตร์เรื่อง Follow ตามด้วยนะคะ แน่นอนว่าหลอนแน่ๆ เจอกันวันที่ 26 กันยายนนะคะ
น้องอเล็ก
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าสยองแน่นอนค่ะ ต้องไปลองติดตามในโรงภาพยนตร์ค่ะ
เป็นแก๊งใช่ไหมเป็นแก๊งจี
ใช่มีอีก
ฝากเรื่องตามด้วยค่ะ
แก๊ง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ